สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การประกอบอาชีพ การดำรงชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ มาแล้วครับวันนี้มาอีกแล้วทีมนางฟ้าประจำหมู่เก้า วันนี้ก็ออกมาทำไมล่ะ ออกมาบริการครับ บริการน้องหมาน้องแมว <laughs> เออบริการคนกับบริการมาแล้ว มาบริการน้องหมาน้องแมวดึง ก็คือจิมาฉีดยาครับ มาฉีดยาให้กับน้องหมาน้องแมวในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคกลัวน้ำ หรือโรคพิษสุนัขบ้า พิษหมาบ้านั่นแหละ นะก็ช่วงระบาดก็จะช่วงหน้าฝน ตอนนี้ทีมนางฟ้าก็เลยต้องออกมาดูแลครับ มาบริการฉีดยาป้องกัน วัคซีนป้องกันโรคไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในชุมชน นะครับ ก็มากันโอ้หลายคนครับก็มากันทั้งทีมเลย มาดูครับมาติดตามการทำงานของทีมนางฟ้าว่าวันนี้มีอะไร บริการกันยังไงครับ อพปม
เอออะไรใช่ไหม ปศุสัตว์นั่นน่ะ ใช่ไหมอพปม
อพปม
อ่า
ออกมาฉีดยา
ไอออกมาฉีดยาวัคซีนสุนัขพิษสุนัขบ้า
อ๋อ
อพมไม่ใช่อพปมอพม
ได้ไหม
โอ้มันหลายมันหลายกลุ่มเนาะ
จำตำแหน่งหมด
เอออพอ
หลายตำแหน่งอยู่ไม่จำตำแหน่งไม่ได้
อืม
อมอะไรได้อะไรวะอไอ
เป็นอะไรไม่ได้ อืม
อพม
อืม จะไปฉีดตรงไหนอีกเนี่ย
อพม จะไปแถวด่านพนอนอันนี้คิดหมดแล้ว
อ๋อ
สองตัวนี่คือจับได้เยอะมาออกกันถึงสามตัวสี่ตัว อืมเอาจับกัน ไอ้อัน
ให้มันเกาะไอ้นี่ก็ได้เด้แม่เดียม
นี่มันจะกระเป๋าไหม
นี่นะให้มันเกาะเก้าอี้
ตัวเอาดอก
ป๊อปป๊อปมาจับตุ๊ป๊อป
แมวแมวแมวไอ้มูมันจับไม่ได้
นั่นน่ะเกาะให้มันเกาะเออนะแล้วก็จับเอาไว้
เดี๋ยว
คิดอย่าง ขึ้นคือหนาหลักแท้
เดี๋ยว
อย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จับดีๆจับพอ
จับค้างไว้
จับพอ อ่า
เสร็จแล้ว
สักบาทนี่
ห้าเอ้ย
เข็มกดอ่ะ
สิบบาทเข็มขด
พีทพีทแทงพีทแล้ว
ฮะ
มันเขาไหมน่ะ
ไปดูน่ะเขา
เอาไป
ยาหมดอยู่แต่ว่ามันยาเหลือหน่อยเอาเอาเอาจับอีกก็ได้
ไอ้ไอ้ ตรงไหน
จับจับ
กัดปมัน
อืม
เพราะว่ามันเองติดต้องโอ้ยหนังมันเหนียวเหนียวเนาะ
นี่ท่งไปดิเนี่ย
ตั้งแต่ปีแล้วนี่
ปีท่งไป สองปีสามสามปีนี่
สามปีแล้วนี่
เออตุลานี่
มันเหมือนไม่หนาหนังเหนียวเหนียว
ตุลานี่ท่งไปน่ะ มาโดน รับมาก็มาออกให้เข้ามาทิ้งไว้
อ่า เดี๋ยวเราจะจับอีกไหมจะจะจะคิดอีกไหมหมูน่ะ
นี่แม่
อืม เรียบร้อยไปแล้วครับน้องสมโอ <laughs> อายุสามปี นางฟาติว่าหนังเหนียวเหนียว <laughs> จักแมวมันแก่มันกี่ปีละถ้ามันแก่นี่
ตังมาก่อน
ก็ไม่รู้
นะเป็นรูระหูแต่มีเขานะรอยเป็นทุกคนนะ
บริการอสมมาบริการให้ถึงที่ก็เลย
ใครยังไม่ได้ฉีดเก็บโต๊ะกระบอกเด้อเดี๋ยวจะให้หมอยงมาอีกรอบนึง
แต่
มันจับไม่ได้ดิสองตัว
ฉันได้การบริการอสมมาฉีดให้กัน
ค่าเขาค่าน้ำ
พวกนี้มันแอบมาอยู่ ที่นี่มันก็ไล่กัดกันมีเขาไก่ข้นอีกสองตัวเนี่ย
ทำที่ปอมานี่กำลังคิดถูกเรื่องผม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าคิดมา
ไปเข็มหนึ่ง โอ้เชื่องครับวันนี้เชื่อง
แหมฉีดง่ายไปตัวนั้น
<laughs> เชื่องฉีดง่ายไม่ดิ้นเลย
แกตอนนี้ก็มาเนี่ย
<laughs>
ใช่ ฉันเกิดปีเดียวก็มาเนาะ
ตอนนี้หมา
เท้าแล้วนี่เท้าแล้วอายุมันเท่าไรแล้วนี่เจ็ดแปดปีแล้วนี่
แปดปีแล้วท่านป้า
อืม
อันฉันนี่มันหมูเด้
อืม <laughs>
มันยังคืบกว่าเด้
บ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบายครับโอ้ขอบคุณมาก
บายนะคะคุณตากล้อง
ปลอดภัยไปอีกปีหนึ่งน้องส้มโอกับปุกกี้ ส้มโอ โอ้เมื่อกี้นี่ดิ้นนิดนึงก็ ก็โอ้ดูคอเป็นแผลครับเข็มหักหนังมันเหนียว <laughs> เนี่ยมีแผลนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ฉีดยาอะไรก็สบายแล้วปลอดภัยแล้ว อ่าตอนนี้ลุงทุงกับทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้ว ไว้พบกันตอนหน้า ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา มานำเสนอต่อท่านผู้ชมกันต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ